สวัสดีค่ะเซลล์ตุ้มนะคะ วันนี้ร้านเรืองชัยมอเตอร์มาออกบูธกิจกรรมกันอยู่ที่งานสมาคมประชุมชาวไร่อ้อยนะคะ เป็นงานขนาดใหญ่เลยอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมงานนะคะ สามารถเข้ามาลงทะเบียน เข้ามาสแกน คิว อาร์ code หรือว่าเข้ามาชมรถตัวจริงได้นะคะ วันนี้เราเอามาอยู่ สี่ รุ่นด้วยกันนะคะ จะเป็น รุ่นแรกนะคะจะเป็น ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัทนะคะ เป็นรถขนาดเล็กนะคะ รถแทรกเตอร์ขนาดเล็กนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสามพัน บาท อ่า ถัดมาข้างๆกันนะคะ จะเป็น รถขนาดใหญ่เลยที่ที่หกศูนย์เก้าศูนย์นะคะ รุ่นนี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะคะ เป็นรถขนาดใหญ่นะคะ
เปลี่ยนไปสี่สิบ
แล้วก็ถัดมาอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้จะเป็นรถแทรกเตอร์ขนาดกลางนะคะ จะเป็น ที ที สี่จุดหกห้า นะคะ
อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ตัวนี้ หกสิบห้า แรงม้าพร้อมเทอร์โบ after cooler นะคะ
ไม่ใช่เงิน
อ่า แล้วก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เดินถัดมาอีกรุ่นหนึ่งจะเป็น
การลงทุน
ที ที สี่จุดเก้าศูนย์ นะคะ จะเป็นตระกูลเดียวกับ ที ที สี่จุดหกห้า ตัวนี้เป็น เก้าสิบ แรงม้าเต็มนะคะ มีเทอร์โบ after cooler ด้วย ราคาเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นหกพันสองร้อย บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานสูงสุด หก ปีหรือ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ
หนึ่งล้านหกแสน ให้ได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสองพันบาท